ก็ใครนะคะที่มีใจในการชื่นชอบหรือดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็แนะนำโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลได้เลยนะคะ เรียนจบเร็วมีงานทำชัวร์ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุภาพร พูลลาภค่ะ เรียนหลักสูตรดูแลผู้สูงอายุและเด็กเล็กค่ะ โรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลค่ะ เพราะว่ามีใจชื่นชอบในการดูแลเด็กแล้วก็ผู้สูงอายุค่ะ แล้วก็อยากได้ประสบการณ์เพิ่มค่ะ
ค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะ แล้วก็ดีใจ แล้วก็อาจารย์สอนเป็นกันเองมากค่ะ แล้วก็ให้ความรู้เพิ่มมากมายเลยค่ะ
ค่ะ
ก็ใครนะคะที่มีใจในการชื่นชอบหรือดูแลผู้สูงอายุนะคะ ก็แนะนำโรงเรียนอนันตรักษ์การบริบาลได้เลยนะคะ เรียนจบเร็วมีงานทำชัวร์ค่ะ
ค่ะ
ก็มีประโยชน์มากเลยค่ะ ช่วยแบ่งเบาภาระครอบครัวนะคะ อยากจะบอกว่าขอบคุณค่ะที่ให้โอกาสหนูนะคะ ขอบคุณค่ะ